สนาม Rancho ใหม่คือสุดยอดมากนะ สวยมากบรรยากาศเขาใหญ่ ว้าว VIP ไหมล่ะ
การ test ลูกกอล์ฟระหว่าง TP5X กับ TP5 นะครับ
คือมันไกลขึ้นเหล็กครึ่งเบอร์นะครับ โอ้โห
ไกลกว่าเดิมไกลกว่าเดิม
เฮ้ย มีของรางวัลแจกกันด้วยนะ ติดตามดูแล้วก็ทายผลร่วมกิจกรรมกับเรากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีโอกาสได้มาถ่ายที่ Rancho นะครับ คิดไว้ว่าจะแบ่งเป็น 2 EP ช่วงกลางๆคลิปหรือท้ายคลิปนี่แหละ เราจะมีกิจกรรมเล่นสนุกทายผลกัน เรามีของรางวัลมาแจกนะ ทั้ง 2 EP เลย ช่องเราอ่ะก็ทำคลิปมาประมาณหนึ่งแล้วเนาะ เราอยากจะรู้จักทุกคนนะ
มาพูดคุยกับเรา
พูดคุยกับเราได้นะ
ใช่อยากให้เราไปไหน
อยาก
รีวิวอะไร ทำกิจกรรมอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรา
คอมเมนต์ทักทายก็ได้นะ ไม่ต้องแบบอะไรจริงจังสาระก็ได้นะ เจอกันอะไรยังไงก็ทักทายกันได้นะฮะ เราอยากขอบคุณดีกว่า เวลาเราเจอเราก็อยากขอบคุณคนที่แบบ support เรานะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนแรกนี้เดี๋ยวเราพาไปดูสนามไดร์เขาวู้ทำใหม่ได้ข่าวว่าอลังการมากเลยอะ
ตื่นเต้นอะ
ไอ้
นี่ค่ะสนามไดร์กอล์ฟนะคะที่
นี่
Rancho ค่ะกำลังจะเปิดใหม่เลย แต่ว่าตอนนี้ยังเปิดไม่เป็นทางการนะคะ แต่เราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันก่อนมาเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปซ้อมกันก่อนที่นี่นะครับ เจ้าแรกของสนามเลย
หรูมากทุกคน
หรูจริงครับ นี่สนามไดหรือว่าอะไรเนี่ยหรือคลับเฮาส์ โอ้โหใช่มันเหมือนโรงแรมแบบโรงแรมมีสนามกอล์ฟส่วนตัวให้ดูบรรยากาศเนาะ
เหมือนคลับอ่ะเหมือนบาร์
มีไม้กวาดให้ดูวิ Pro shop ครับ นี่เขายังไม่สมบูรณ์นะ เขาแค่แบบวาง layout วางข้าวของให้ดูแบบว่าความเป็น pro shop ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันจริงคงแบบวางสินค้าผลิตภัณฑ์แน่นเอียดใหม่กริบกว่านี้นะฮะ เราไปให้ดูโซนสนามไดร์ main หลักของเรา
ใหญ่มาก
โคตร VIP ฮะ โคตร VIP ไหนมี TrackMan ด้วยวะเนี่ยใช่ไหม TrackMan 4นะครับ ไม่ธรรมดา ตัวโหดสุดเลย
ป้าย TaylorMade ด้วย
เห็นกันไหมครับ TaylorMade TaylorMade
อยากตื่นมาซ้อมแบบนี้ทุกวัน
<laughs>
เหมือนสนามหน้าบ้าน
ดูอยู่ครับ ความสวย
ไปล็อกเกอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิห้องน้ำ ไปห้องน้ำ
นี่ ตรงนี้เป็นโซนสนามไดร์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น
เหมือนร้านอาหารเลยทุกคน
ใช่ เขาวาง layout วางตกแต่งอะไรแบบว่าเยี่ยมมากเลยนะ ดูสิ มีให้เล่นแก้เหงาด้วย เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ก็คือ
โต๊ะโก
อ้าว อ๋อ
นี่โปรใหม่ครับผม โปรใหม่ของเราวันนี้เป็นแขกรับเชิญเรานะครับ
สวัสดีครับ นี่ไง จากฝั่งนู้น
ไงต่อ
แล้วลูกก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วไงต่อ
แล้วเตะ
ไม่ อ๋อ เหมือนแบบเหมือนบอลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือกูคนละฝั่งอย่างเงี้ย
นั่น
อ้าวเข้าโกมาแล้ว
ไอชนะ เย่
นี่พามาดูที่นี่เขาเป็นเครื่องกดลูกกอล์ฟนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่เปิดใช้งานก็เราก็เลือกเลยจะเอากี่บอลนะ50 100 150แต่ว่าเราต้องไปซื้อการ์ดก่อนใช่ไหมพี่
ไม่ต้องซื้อการ์ดก็คือเราบอกจำนวนเราจะมีพนักงานเข้ามา
อ๋อคือการ์ดอยู่ที่พนักงานไงใช่ไหมครับเราจะเอาเท่าไหร่อ่ะสมมติจะเอา100ปุ๊บพนักงานเขาจะมาแต้มการ์ดให้แล้วลูกก็จะ ไหลเรียงออกมาจากรูนี้นะฮะ โอเค ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแลนโช เรามาดูห้องน้ำมันต่อครับ งวบ คือห้องน้ำบอกเลยว่าน่าอยู่กว่า
เย็นเฉียบ
โซนตรงสนามไดร์อีกนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยอยากให้ทีวีสัมผัสอุณหภูมิได้บ้างเลยห้องน้ำ sample แค่ผู้ชายก็พอนะครับเพราะว่าก็คง
เบา
pattern เหมือนกันนะเดี๋ยวดู ตกแต่ง ขอถ่ายให้ดู ตกแต่งนิดหน่อย ตามผนังผนึงอะไรครับเนี่ยโอ้ดูดีไหมดูดีไหม ใครชอบกอล์ฟนี่ น่าจะแบบบำบัดได้ดีเลยนะแค่แบบมาเฉยๆอะ
โอเคเราถึงเวลาใดแล้วค่ะเพราะว่านัดโปรใหม่ไว้ tee off ตอนเที่ยง เดี๋ยวเราไปดูห้องในส่วนของ VIP กันค่ะ
VIP เป็นส่วนนู้นครับ <laughs> ผ่านน้ำ โซนทางซ้ายนี่ก็จะเป็นอาหารและยา <laughs> เป็นอาหารน้ำสั่งน้ำสั่งเดิมเดี๋ยวเราสั่งน้ำไปก่อนไหม
โอเคพี่คะหนูขอชาเก๊กฮวย
ผมเอามัทฉะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมีอาหารญี่ปุ่นนะครับให้ดูคร่าวๆแล้วกันตอนนี้
ได้ครับ
สั่งกันได้นะครับมีเยอะกว่านี้แหละแต่วันนี้เขายังไม่เปิดเป็นทางการวันที่เปิดเป็นทางการก็คือน่าจะช่วงที่เราถ่ายคลิปออนไปแล้วแหละน่าจะเปิดแล้วไปดูต่อห้อง VIP ป้า นี่เย็นเฉียบ
ใหญ่มากทุกคน
เย็นเฉียบ ดูสิผมชอบกลิ่นนี้มากเลยอะกลิ่นเหมือนแบบห้องอัดเสียงแบบเพิ่งทำใหม่ๆอะ
จะเปิดแล้วนะคะหนึ่งสอง
ว้าว VIP ไหมล่ะ คือตรงเนี้ยมันต่างกันยังไงคุณอายตรงนี้กับตรงนั้นน่ะ
มันมีแบบโซฟาขนาดใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่คอนโดอีกนะคะ
อืม
แล้วก็มีเครื่องเหมือนข้างนอกเลย
อืม
ก็จะอยู่คนละฝั่งกันกับ
โอ้ตากล้องผม
ตากล้องไปได้แล้ว
ตากล้องผมหวดไปแล้ว <laughs> ก็คือตรงนั้นน่ะ ตีก็จริงอะครับ ก็ร้อนเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปนั่งพักห้องแอร์ได้ เนี่ยก้าวไปนิดเดียวคุณก็เป็นห้องแอร์ให้คุณส่วนตัวเลย
นี่ตรงนี้ก็เย็นแล้วค่ะทุกคน
เออ ตรงเนี้ยเนี่ย
แอร์มันออกมา
หรือไม่ก็เปิดไว้อย่างนี้เลย ให้ไอแอร์มันออกตอนเราซ้อมเลย แต่ว่ามันก็จะได้โซน ทางซ้ายของสนามนะฮะ
VIP ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ มันสามารถ
ยัง
connect กับห้องข้างๆได้ด้วย สมมติว่าเรามากันเยอะมาก แล้วก็เปิด connect เข้าไปแบบนี้
นี่โอ้โห
ก็จะได้พื้นที่ที่กว้างเข้าไปอีก
เฮ้ย ต่อได้อีกปะเนี่ย ห้องนั้นไปได้อีกปะ
ไปได้อีก ใครเขาจะไปแค่ connect แค่สองห้องค่ะ ก็ connect ไปเลยสามห้องว้าวเฮ้ยห้องนี้แบบจะมีดีไซน์ที่แตกต่างนะ
โอ้โห เหรอเฮ้ยแต่ละห้องเขาก็ตกแต่งไม่เหมือนกันนะเนาะห้องนี้เย็นสุดเลยอะครับ
สวยไหมสวยไหม
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนค่ะ เป็นที่นั่งเล่นเหมือนกัน
ไป นี่ข้างบน อารมณ์เหมือนฝรั่งนะห้องใต้หลังคาอะไรเงี้ยนะ อยู่ทางขวา ชวบ เฮ้ยดาดฟ้า ถ่ายรูปได้ นี่เพลงก็จะกวนเราหน่อยนะฮะ
เหมือนแบบเหมือนผับอะทุกคน feel แบบบาหลีบาหลี
สนามเปิด
พาทุกคนมาดูว่าใกล้เปิดละ
ใกล้เปิดแล้ว
มาแบบต้องมาสักครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าสวยมากจริง
แต่คือวันที่ on อ่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้วแน่นอนใช่เราจะแบ่งเป็น
ใช่
2 EP EP นี้เป็น EP สนามไดร์ฟ EP หน้าออกรอบกับตัวใหม่ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นกลับมานะคะ เราจะมีกิจกรรมให้ทุกคนร่วมสนุกกันด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามแล้วก็มาเล่นเกมไปด้วยกันนะคะ
ครับ
มีของรางวัลด้วย
ไปออกรอบกัน
ครับวันนี้เล่น2 ลูก 1เอา best score ของทีม
ก็คือ สอง
ไม่ใช่ ครับ ถ้าไอทำ2 putt ได้จากตรงนี้นะผมไม่ชนะหลุมนี้เลย
โอ้โห
เหนื่อยอ่ะ เก่งอ่ะสองคนลุมอ่ะ
โอ้
เก่งมาก หลังจากรอบเสร็จนะครับ ก็กลับมาที่สนามไดร์ฟของ Rancho Chanvi นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการ test ลูกกอล์ฟกัน 2 รุ่นระหว่าง
ลูกถุง TP5 ธรรมดา T5 เหมือนกันกับ
ลูกเก่า
T5X แต่จะเป็นลูกเก่าลูกมือสองที่ขายกันที่เราซื้อๆกันนะฮะกับ
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่รุ่นของปีนี้เลยครับ
ของใหม่แกะกล่องเลย
ของปีนี้ด้วยนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ของปีนี้นะ เป็นของรุ่นปี 2023
ครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดู
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
กำลังขับไประหว่างป้าย 150 กับป้าย 200 นะครับ เดี๋ยวอายจะตี นี่ระยะประชิดระยะประชิดป้าย TaylorMade ป้าย 200 แล้วกันเนาะคือลูกซ้อมอ่ะอายเขาตีได้จุดตกประมาณ 160 วิ่งเหลือ 180 190 อะไรเงี้ย แต่ลูกจริงคิดว่าน่าจะไกลกว่านี้
โอเคอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวไอจะตีนะ
TP5 นะคะลูกถุง
ไอจะตีด้วยลูกอะไรนะ
TP5 ถุง
โอเค โอเคพี่สติ๊กได้แล้ว
หมดมาแล้วครับหมดมาแล้วหมดมาแล้วหมดมาแล้ว นี่ วิ่งขนาดนี้เลยนะครับ TP5 ลูกถุงครับ นี่ป้าย 200 นะ เราจะนับ9กันละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 200 ลบ 11 189 นะครับ TP5 ลูกถุง 189 ครับผม ต่อไปเป็น TP5 ลูกใหม่ปีนี้นะครับ
อันนี้ TP5 รุ่นใหม่นะคะ แกะกล่อง
มาแล้ว โอ้ โห โอ้ เฮ้ย ไกลกว่าเดิมครับท่านผู้ชม วิ่งดุกดุกดุกอยู่นะ
เยี่ยมยอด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 ไกลกว่าเดิมไกลกว่าเดิม
มาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 200 ลบ 6 ครับ 194 เมื่อกี้เท่าไหร่ 189 194 เฮ้ย 5 หลาพอดีเลย โอ้ทฤษฎีเยี่ยมยอดนะฮะ
ทฤษฎีเยี่ยมยอดนะลูกเอ้ย
TP5X นะคะ ลูกถุงค่ะ รุ่นเก่า
มาแล้ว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  โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เห็นด้วยตาประจักษ์ด้วยสายตาเลย200สุดยอดสุดยอดสุดยอดต้องวิ่งมากอะครับ อันนี้ผมเดินมาที่ป้าย200แล้วไม่ลูกถุงนะครับขนาดลูกถุงนั้นยังวิ่งเลยจะนับ9นะครับป่ะ1 2 3 4 200บวก4ครับผม ไม่เป็นไรเอาตามจริงก็ได้ครับแต่ว่ามันก็นิดๆหน่อยๆครับประมาณ200มันน่าจะประมาณ339ก็ได้เพราะว่าผมเดินเฉียงออกมามันอาจจะกินเป็น49อะไรเงี้ย แต่ว่าจุดตก carry อะครับมันประมาณ170อะพี่ผมเห็นนะมันเลยป้าย150มา
โอเค TP5X นะคะ รุ่นใหม่แกะกล่อง
โห โห โอ้ยโฟกัสสิวะโฟกัสดิ โห ลูกนี้นะฮะเห็นไหมครับตรงนี้ นี่โหเลยก็คือไกลกว่าเห็นด้วยตาเลยฮะแต่ป้าย200วิ่งไปจากลูกแรก มาเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ สีแดง Tp5x
200บวก10ครับ210หลา คือมันไกลขึ้นเหล็กครึ่งเบอร์นะครับเหล็กครึ่งเบอร์ก็คือไกลขึ้น5หลาชัวร์ๆแต่อย่างลูก driver เมื่อกี้ Tp5x ลูกเก่ากับลูกใหม่เกิน5อีกอ่ะ10หลาเพราะว่าลูกแรกมัน203หลาใช่ไหมแต่ลูกที่เป็นลูกใหม่ TP5x อ่ะ210หลา เยี่ยมยอดจ้ะ
เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันอีกครั้งนะครับ จากที่ได้ชมกันไปนะครับ จะเห็นได้ว่า TP5 เนี่ยตกแล้ววิ่งน้อยกว่า TP5X นะครับ แล้วก็มีระยะ carry และ Total ที่น้อยกว่า TP5X นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในเรื่องระยะก็ไกลขึ้นกว่าลูกเดิมขั้นต่ำเนี่ยถึง 5 หลาเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจุดเด่นของ TP5 เนี่ยก็คือการตกหยุด นั่นหมายความว่าเกมการเล่นจะเป็นการควบคุม control ทางด้านของ spin ได้ดีนะครับ อาจจะเหมาะกับสายบู๊ช็อต2ตีใกล้ธงได้นะครับ ส่วนจุดเด่นของ TP5X เนี่ย อันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นการตีไกลนะครับสำหรับช็อต approach เนี่ย ก็ต้องวางแผนกันหน่อยว่าต้องเผื่อลูกวิ่งนิดนึง สุดท้ายก็ต้องเลือกใช้ลูกแต่ละรุ่นให้เหมาะกับสภาพสนามกันด้วยนะครับ เช่น สนามฤดูนี้นุ่ม หรือแห้งแล้ง ตกแล้ววิ่ง หรือตกแล้วไม่ค่อยวิ่ง
ครับเดี๋ยวมาร่วมสนุกเล่นกิจกรรมกันนะกิจกรรมของ EP นี้ก็คือทายผลว่าผมจะได้ด้วยลูก TP5X ลูกใหม่ของปีนี้ระยะเท่าไหร่ไม่ได้ต้องสนใจผมตีไกลหรือเปล่านะครับผมเป็นคนตี ไม่บอกแล้วกันตามสรีระ
<laughs> ก็ทายมาคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อีก 2 อาทิตย์ผมมาเฉลยผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งฝากนิดนึง เรามีเพจแล้วเนาะเพจด้วยแต่ว่าเพิ่งทำ IG ด้วยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ Follow ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปตีแล้วเดี๋ยวไอลงสนามไปถ่ายเก็บระยะให้ดูกัน
พี่เลนะคะ TP5X รุ่นใหม่แกะกล่อง
มาครับ ตรงท่อเลย ทายกันมานะ ลูกนี้รอเพื่อนๆอยู่ ผมแจกจริง ครับ ก็อยากให้โปรใหม่ช่วยแนะนำทริควันนี้ที่เห็นสภาพพวกผมกันแล้ววันนี้ต้องปรับแก้อะไรบ้างไหมครับ
ก็
ทุลักทุเล
ออกรอบก็ตีโอเคทุกคนนะตีใช้ได้หมดเลยแต่ว่าพี่ว่าวางแผนการเล่นดีๆเช่นหลุมพา5หลุม12ที่พี่บอกเลยว่าแบบทำไมเราต้องตีไม่3ในเมื่อเราตีช็อต2ไม่ถึงอยู่แล้ว
ครับ อืม
ทำไมเราไม่ตีวางในระยะที่เราแบบตีขึ้นไป on ช็อต3ได้ได้ putt birdie
ครับ
เสี่ยงไปก็อุปสรรคก็มีอยู่ซ้ายขวาเห็นเรื่องสวิงก็โอเคนะค่อยๆซ้อมหน่อยดูแล้วหน้าซ้อมน้อย
ประสบความสำเร็จ ซ้อมน้อยใช่ครับทำงานทำงาน
ใช่ป่ะซ้อมน้อยซ้อมน้อยอย่างไอก็โอเคนะก็ตีดีแต่ถ้าอย่างเมื่อกี้พอเรามาดูในเครื่อง TrackMan กันเห็นป่ะ
ครับ
ตัวเลขก็จะฟ้องอยู่เลยว่าค่า attack angle ของการตี driver เงี้ยมันเป็นมุมลบเยอะมากทำให้ spin rate มันสูงขึ้นระยะ
อืม
carry มันก็จะน้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไอปรับเรื่องมุมเข้าลูกได้ดีขึ้นใช่
มุมเขาลูกให้เสยขึ้น
เสยขึ้นมันก็จะ
ไกลขึ้น
มี carry ได้ดีขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นแค่นั้นเอง
ได้จะได้เอาอันเนี้ยไปฝึกรอบหน้ามาเจอโปรใหม่จะได้ชนะ
ได้แต่ก่อนฝึกซ้อมก่อนอันดับแรก
เฮ้ย
รู้แล้วไปซ้อมก่อน
โอเค
ใช่วันนี้ก็ขอบคุณโปรใหม่จริงๆครับโอ
ได้ครับโอ้ยินดีครับ
ขอบคุณค่
้ขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีค
ะ
ครับ
รับยินดีครับขอบคุณ CCK ด้วยนะครับขอบคุณ TaylorMade Southeast Asia ด้วยนะครับ
ขอบคุณ CCK ด้วยเช่นกัน ครับ
เย้
ครับผม แล้วยังไงก็ขอ EP หน้าเราเป็นคลิปออกรอบอยู่แล้วออกรอบของเราเงี้ยก็อย่าลืมติดตามด้วย
ใช่
มีแจกรางวัล EP หน้าด้วยเช่นกันครับผม อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube ด้วยค่ะ
ครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดี
บ๊ายบ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณคร
าย
ับ คอมเมนต์ได้เด้อ
นี่เสยด้วย